ขออนุญาตท่านประธานนะก่อนเข้าสู่การประชุมนะครับขออนุญาตเรียน ท่านประธานสภาเทศบาลท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านครับ รายงานประชุมการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับก็ขออนุญาตในที่ประชุมครับนำเสนอในการประชุมในครั้งต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
ครับสำหรับ สภาเทศบาลเมืองชัยภูมิ สมัยสามัญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมบรรยงเกียรติก้องชูชัยนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ ขออนุญาตเสนอ ยติของนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิในระเบียบวาระที่สาม เรื่องขออนุมัติโอนงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่โครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อการวิจัยและพัฒนาการออกแบบ การใช้ประโยชน์และการปรับปรุงภูมินิเวศด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนพื้นที่นำร่อง สี่สิบ ไร่บริเวณสวนสาธารณะและรอบสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ ด้วยนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิมีความจำเป็นต้องเสนอยติต่อสภาเทศบาลเมืองชัยภูมิเพื่อขออนุมัติโอนงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกสองแผนงานบริหารงานทั่วไปงานบริหารทั่วไปงบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้างประเภทค่าออกแบบค่าควบคุมงานที่จ่ายให้แก่เอกชนนิติบุคคลหรือบุคคลภายนอกเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งก่อสร้างรวมทั้งค่าจ้างที่ปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งก่อสร้างงบประมาณหนึ่งล้านบาทโดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการเทศบาลเมืองชัยภูมิถือเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นที่ใกล้ประชาชนมากที่สุดเพื่อพัฒนาศักยภาพการบริการสาธารณะให้ได้รับมาตรฐานและบรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของเทศบาลซึ่งมุ่งเน้นคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาประกอบกับเทศบาลเมืองชัยภูมิได้ใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพซึ่งมีงบประมาณคงเหลือในแผนงานเคหะชุมชนงานไฟฟ้าถนนงบดำเนินงานหมวดค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องจากการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายหมวดอื่นโครงการขุดลอกและปรับปรุงคุณภาพลำห้วยและแหล่งน้ำภายในเขตเทศบาลคงเหลือ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ขอโอนรถไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่แผนงานบริหารงานทั่วไปงานบริหารทั่วไปงบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างประเภทค่าออกแบบ ค่าควบคุมงานที่จ่ายให้แก่เอกชนนิติบุคคลหรือบุคคลภายนอก เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งก่อสร้าง รวมทั้งค่าจ้างที่ปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างหรือเพื่อ ให้ได้มาซึ่งสิ่งก่อสร้างงบประมาณหนึ่งล้านบาท สมทบกับเงินรับฝากอื่นๆประเภทเงินรางวัลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีจำนวนสองล้านบาท รวมเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้นสามล้านบาทเพื่อจ้างที่ปรึกษาเพื่อการวิจัยและพัฒนาการปรับปรุงภูมินิเวศ ในวงเล็บ Ecological Landscape วงเล็บปิดของเมืองพื้นที่นำร่องขนาดประมาณ สี่สิบ ไร่บริเวณสวนสาธารณะและพื้นที่รอบสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้เทศบาลสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงภูมินิเวศและการใช้ประโยชน์อื่นๆของเทศบาลในวงเล็บรายละเอียดตามบัญชีโอนเงินครั้งที่ ทับสองห้าหกสองลงวันที่ เมษายนสองห้าหกสองเหตุผลหนึ่งเพื่อพัฒนาศักยภาพการบริการสาธารณะให้ได้รับมาตรฐานสภาพแวดล้อมดีระบบนิเวศสมดุลมุ่งสร้างสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน สอง เพื่อให้การวิจัยและพัฒนาที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือในวงเล็บ productive growth และมีนวัตกรรมที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงขึ้น สาม เพื่อพัฒนาเมืองและเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดชัยภูมิและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดชัยภูมิที่สองการบริหารจัดการการท่องเที่ยวสู่มาตรฐานสากล สี่ เพื่อถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองห้าสี่หนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สามพศสองห้าสี่สามหมวดสี่ข้อยี่สิบเจ็ดการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยนหรือโอนไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานำเสนอญัตตินี้ต่อสภาเทศบาลเมืองชัยภูมิเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปขอกราบขอบคุณครับ
ครับระเบียบวาระที่สามนะครับเรื่องญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่นะครับประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับวงเล็บสำนักปลัดนะครับ มีท่านใดจะอภิปรายไหมครับ เชิญครับ ถ้าไม่มีนะครับผมขอมติครับ ท่านใดเห็นควรอนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประจำปีพศ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองวงเล็บสำนักปลัดโปรดยกมือครับ เอกฉันท์นะครับสิบสี่เสียง